เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะคะ ไปฟอนไปยาวน้ำกัน ผู้ใดมักมวนออกมาฟอนด้านหน้าเวทีใดเด้อค่ะเด้อ เออนะคะอ่ะช่วงนี้นะคะมาพบการแสดงของ กล่าวขวัญกันเกลียว
เจ้าโอแม่คุณบุญเหลือ
ว่าไงจ๊ะ
ทหารเรือรักเดียวใจเดียว หญิงใดไม่ของเกี่ยว และไม่ขอเอี่ยวหุ่นรักดอกลาวาน
เจ้าพ่อคุณบุญเหลือทหารเรือเอาเรือเกลือมาหวานครั้นพอกลับไปบ้านก็อาจลืมกันนะผู้การเรือเร่
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
เซ็นงานอยู่เลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอเสียงคนมักมวนได้เลย
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
เซ็นงานอยู่เลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอเสียงคนมักมวนได้เลย
จ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้